It was 12 years ago
มันเป็นเวลา 12 ปีก่อนเมื่อกอง
when the Federation's military threatened all of South America.
ทหารของสหพันธรัฐคุกคามทวีปอเมริกาใต้
Their leader, General Almagro, demanded all U.S.-born citizens be imprisoned or executed.
ทั้งหมดผู้นำของพวกเขานาย พล อันมาโกเรียกร้องให้ พลเมืองที่เกิดในสหรัฐอเมริกาทุกคนถูกจำคุกหรือประหารชีวิต
It was Rourke who convinced Washington to let the ghosts solve the problem.
เป็นล็อก ที่โน้มน้าว ให้วอชิงตันปล่อยให้เดอะโกสแก้ไขปัญหาให้ผีมา แก้สหรัฐส่ง
The U.S. sent an invasion force to destroy the Federation.
กอง กำลังบุกเข้าสหพันธรัฐ เพื่อทำลายพวกล็อกนำเราไป
Rourke led us to eliminate Almagro.
กำจัดอัน
But Rourke became obsessed with him.
มาโก แต่ ล็อกกลับหลงใหลเขา
He talked of the man as if he were a bounty,
เสียชีวิต เขาพูดถึงชายคน นี้ราวกับว่า
and it was clear
เขาเป็นรางวัล
he would stop at nothing to claim that prize.
และมันก็ชัดเจนว่าเขาจะไม่หยุดอยู่แค่นั้นเพื่อรับรางวัลนั้น ตำนานไม่มีวันตายเดือนกรกฎาคม 12 48 17 การากัสเมืองหลวงของสหพันธ์เอเลียสวอล
To us, Rourke was a legend.
เกอร์
The man could walk through hell and not get burned.
สำหรับเรา ล็อกคือตำนาน ชายผู้นี้สามารถลุยนรกได้โดยไม่โดนไฟคลอก
Ghosts were the best of the best.
ผีคือสิ่งที่เก่งที่สุดแต่ล็อกคือสาเหตุที่ทำให้เรากลัว เป็นการเล่าเรื่อง 12 ปีที่แล้ว เรามาที่นี่เพื่อคนคนเดียวอันมาโก้ทำตามคำสั่งคำแนะนำของผม เมอริกอาเจกปีกซ้ายเอเลียสนายอยู่กับผม ไปได้ไปลงมาจากเฮลิคอปเตอร์แล้ว ท่านจอมมารโปรดต่อสายให้ผมไปหาไอรอนฮอตที รับทราบแล้ว อยู่ข้างรถถังใช้รถถังเป็นที่กำบังไว้ศัตรูอยู่ข้างหน้า 12 นาฬิกา 9 นาฬิกา อยู่ในนั้นก็มี สวัสดีครับคุณพี่ๆเล่นเกม Call of Duty Ghost Part ที่ 5 trwg9 ผมชื่อ New Gamer มาเล่นต่อ Iron Hawk สตูดไฟเราต้องการการสนับสนุนเราถูกรถถังของศัตรูยึดไว้ 24 เราเกือบจะถึงแล้ว ใกล้มาถึงแล้วนี่ไงมาแล้วโผล่มาจากกำแพงทะลุมาไปที่โรงจอดรถสิ ยังไปไม่ได้ ยังปะทะหนักอยู่ โอเค เหมือนกำลังเล่าอดีตที่ผ่านมา เคยร่วมงานกับไอ้ล็อกเนี่ยแหละนี่ รีบไปกันเถอะเอเลียสไปที่โรงรถกันเถอะ ไป รถถังศัตรูโอเครีบเข้าไปมีลวดหนามขึงด้วยซากตึกปรักหักพัง ตอนนี้เราถูกบล็อกแล้ว เกาะแน่นๆไว้เกาะกลุ่มกันไว้ตามมา จุดตรวจของศัตรูยิงต่อไปเตรียมตัวป้องกัน พวกเรามองเห็นขบวนรถหนักที่วิ่งขนานไปกับตำแหน่งของพวกเรา 47 รับทราบจริงๆผมเห็นพวกมันแล้วกำลังเบี่ยงตัวกลับไปอันตรายใกล้เข้ามาแล้ว รับทราบแล้ว ตะโกนดังๆเข้าไป สอย RPG ล่วงไป2ข้างล่าง นี่เราได้ที่ได้เปรียบ โหปืนนี้เฮ้ยนิ่งดีว่ะ ล่วงเป็นนี่เข้าหัวลบบรรจุกระสุนฟิต นี่เข้าหัว มาสิเฮ้ย รถปล่อยจรวดต่อสู้ ไปหยุดรถบรรทุกขนขีปนาวุธทางด้านขวา โอเคเราต้องขึ้นไปเพื่อ เอ้ย กด E นี่ปัดปืนแล้วมีดเสียบตรงคอเอาแล้วหย่อนระเบิด M6768 นี่แหละ อ่ะหย่อนลงไปแล้วลูกเกี้ยง เอาละเหยียบคันเร่งมิดเลยระเบิดมันจะยิงขีปนาวุธใส่ที่ไหนวะ งานดีมากเลย ยังมีอีกคันยังเหลืออีกคันอย่างนั้นก็ไปจัดการด้วยก่อนจะจัดการก็ต้องเก็บพวกนี้ก่อน ทหารราบของมัน ฮะโอเค มีแท่นปูนใช้เป็นที่กำบังได้ อย่าให้เครื่องยิงนั่นยิงนะขยับขึ้นไปสิ ยังขยับไม่ได้เอ้ยระเบิดหลบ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 โอเค มา อยู่หลัง นี่หลังกำแพงปูน หนาด้วย เห็นประมาณเหมือนแท่นไอ้ barrier เนี่ยแหละเหมือนแท่น barrier เลย โอเคใช้เป็นที่กำบังได้ดีเลย นี่เข้าหัวเต็มหัวปืนนี้แม่งควบคุมง่ายดีว่ะเฮ้ยผมว่าปืนนี้นิ่งที่สุดในเกมแล้วนะ ยิงแล้วรู้เลยควบคุมง่ายมากนิ่งยังกับไม่ต้องเกร็งเมาส์เลย นี่ดูดิ แล้วแบบการอัตราการรัวชอบมากเลยไม่ได้รัวเร็วเกินไปรัวเป็นเม็ดเป็นเม็ด เอาละเอ้ยนี่ไปไหนจ๊ะ เคลื่อนตัวขยับสิหยุดตัวเรียกใช้งานซะ เคลื่อนตัวไปวางไอ้ระเบิดคันต่อไปแน่นอน ต้องรีบตามไป 12 นาฬิกาพวกมันยังถมเข้ามาอีกเอาตัวเรียกใช้งานนั้นออกไป จรวดแซมมันกำลังจะยิงแล้ว มันยิงอะไรวะเป้าหมายของมันคืออะไร เราจัดการนายแรกแล้วนะเอาเครื่องยิงออกไปซะ หยุดการเปิดตัวพวกมันซะ โอเคเราต้องไป เอาต้องไปวางระเบิดอีกโอ้โหยังไปไม่ได้ ยังมีศัตรูเฮ้ยเพื่อนเราไม่ช่วย cover เลยเอาตัวเรียกใช้งานนั้นออกไป โอเคเก็บพวกนี้โอเคตรงนี้น่าจะเคลียร์แล้วล่ะ เอาละวิ่งไป มาอุ้ยโอ้โหจรวดยิงไปแล้วขีปนาวุธเฮ้ย มันยิงใส่อะไรนี่ เฮ้ยกำแพงอะไรวะเฮ้ยกำแพงเมืองหรือเปล่า อ้าวชิบหายกำแพงเขื่อนมันยิงใส่กำแพงเขื่อนน้ำจะท่วม น้ำกำลังจะท่วมเราต้องหนีออกจากที่นี่วิ่งไปจากถนนแล้วเลี้ยวขวา น้ำกำลังจะท่วมเมืองเราต้องย้าย วิ่งเข้าซอยเข้ามาแล้ววิ่งมาในซอยแล้วลงมาในซอยเฮ้ยเอาแล้วทางตันแล้วถอยกลับ ถอยกลับเข้ามาในนี้ โอเค ตรงนี้เป็นที่อะไรไม่รู้เป็นตึกขึ้นที่สูง เดินหน้าต่อไปให้เร็วมองหาพื้นที่ที่สูงกว่าขึ้นที่สูง อย่าหยุดวิ่งวิ่งให้สุดแรงเลยน้ำมาเร็วมาก เราต้องผ่านตรงนี้ไปเร็วๆๆขึ้นบันไดไป โอเคโอเคอยู่ชั้นหนึ่งอยู่นี่ไงโอเคขึ้นมาตรงนี้เรารอดแล้วโอเคขึ้นที่สูง
Catch your breath.
โอ้ยเหนื่อยเว้ยหายใจเข้าลึกๆไว้เพื่อนๆโอ้ยหอบแดก
Permission to speak freely?
ขออนุญาตพูด อย่างอิสระนะ
What is it?
ถามมาได้เลย
I think we should call this
ผมคิดว่าเราควรเรียกชื่อนี้ นะผมหมายถึงไอ้เวนั่นมันเพิ่งท่วมเมือง
I mean, that asshole just flooded the damn city
แล้ว
and took out half his own guys.
และจัดการพวกตัวเองไปครึ่ง หนึ่ง
And half of ours, too.
แล้วก็ครึ่ง หนึ่งของพวกเราด้วย
We're ghosts, Merrick.
พวกเราคือผีเมอริกเราทำภารกิจเสร็จแล้ว
We finished the mission. Anything else you want to say, Sergeant?
ใช่ แต่มันต่างออกไปไม่มี อะไรจะพูดอีกไหมจ่าเมอริกครับท่าน
No, sir.
ที่นี่มันรับแรงไม่ไหวหรอกแรงน้ำแรงมาก
It's hot out there.
คงถล่มข้างนอกก็ร้อนมาก
All right, let's go get this son of a bitch.
เอาละไปจับไอ้ลูกหมา ไปจับไอ้ลูกหมาไอ้พวกนี่
At least 3 tangos, 10 meters.
อย่างน้อยก็แทงโก้3 ครั้ง10 เมตร ระวังตัวไว้ให้ดีล่ะ โอเค
On you, Elias.
เห็นแล้วเอเลียส
You can get the jump on him.
เราต้องสามารถก้าวข้ามมันไปให้ได้ยิงแม่งเลยนี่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 รอต่อไปไม่ไหวแล้วเว้ยร้องตะโกนดังๆลุยเลยเพื่อน กำลังเสริมมาจากทางขวา เปลี่ยนแม็กบรรจุหลังคานี้มันรับน้ำหนักไม่ได้แล้วนะ คุณอยากทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้โจมตีเป้าหมายต่อไปดิ ฆ่ามันให้หมดดิภารกิจนี้เรามาฆ่าอย่างเดียวเราเป็นผี ผีที่เป็นผีแบบมีชีวิตเกิดมาครั้งเดียวตายครั้งเดียวเราตายเป็นผีตอนไหนไม่รู้ เอาละมา หลังกล่องคลังกระสุนคลังอาวุธนี่ปืนนี้แม่งยิงพอดี รอก่อนรอไม่ทันแล้วตกน้ำลงไปแล้วจ้าโอ้โหดูดิคลื่นใต้น้ำแรงมากพัดทั้งรถเจอทั้งศพ เกาะหาที่เกาะ ไม่มีที่เกาะโอ้ย เอาละ น้ำพัดแรงมากเร็วมากโอ้โหดูดิหาเหล็กเกาะอย่างกับนึกว่าโดนคลื่นสึนามิอันนี้แค่เขื่อนนั่นเนี่ยโอ้ยรถบรรทุกมันกระแทกใส่จมไปอีกเจอศพเอาไปตายแล้วไปสู่ที่ชอบที่ชอบเอาเพื่อนดึงมือขึ้นจับมือไว้นะเอเลียสเพอร์เกลโกสตา ภาษาอะไรไม่รู้ <laughs>
Yeah, looks like it's just you and me now, brother.
ดูเหมือน ว่าเราตอนนี้เหลือแค่คุณและผมแล้วพี่ชาย
Shit, stay down.
ทำตามคำแนะนำของผมอยู่ข้างล่างไว้อย่าเสียงดังอย่าส่งเสียงมุดน้ำ เร็ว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  นี่นะกระซวกนี่นี่ โอ้ การหายใจไปพร้อมด้วยนะผม เคลียร์ไปแล้วหนึ่ง
This will be useful.
นี่จะมีประโยชน์มากโหใช้ขวานเลย รอก่อนนะรอฟังคำสั่งจาก ผม
Two more up ahead.
อีก2อันข้างหน้าลงไปข้างล่างตรงนี้ผมจะโอบล้อมไว้โอเคเรามาอีกฝั่งซ้าย เราจะจัดการพวกมันตามจุดของคุณ โอเค ทำไง โอเคกูเปิดนะ นี่โอ้โหเสียบตรงขาตรงนั้นเลยเป็นจุดอ่อนเลยนั่นน่ะ โอ้โห ตัดเส้นไอ้เลือด ใหญ่นะ
Grab a gun off one of these guys.
เราไม่มีปืนแล้วเราต้องใช้ปืนจากไอ้ศพพวกนี้หยิบปืน ขึ้นมา
Priority one, surviving.
ลำดับความสำคัญคือการอยู่รอดขึ้นไประดับสูงกว่ากันเถอะ ขึ้นที่สูงน้ำท่วมถูกต้องอ่ะ โอ้โหเมื่อกี้โคตรโหด
Just like old times, eh, Elias?
เหมือนสมัยก่อนเลยนะเอเลียส เราเป็นเอเลียส
The city's falling apart.
เมืองกำลังพังทลายเรากำลังสูญเสียหน้าต่างไปอย่างรวดเร็ว
Looks like this is the only way to go.
ดูเหมือนว่าทางนี้จะเป็นทางเดียวที่เราจะไป ตามผมมาข้ามไปโอ้โหเอ้ยรีบกระโดดไปตึก 3,400 3400
Hold up.
เดี๋ยวก่อนนะ
On your mark.
ตรงเป้าแล้วเห็นเป้า ว่าไง ให้จัดการโอเคยิงเลยยิงก็คือยิง เราเซ้งปืนมา อีกหนึ่งคนกำลังหนีไปเอาระเบิดไปกิน ขึ้นบันไดไปปาระเบิดแล้ววิ่งเข้าใส่อย่างนี้เลยโหดจริงโอ้โห โหดจริงเพื่อซ้ำเลย เขาเรียกว่าให้จู่โจมให้เร็วขึ้นเท่าตัว เหมือนไม่กลัวตายเลยโอเคขอเปลี่ยนปืน ไม่มีโอ้ยมีแต่โอเคได้ red dot แล้วเว้ย ยิงเลย พวกมันมีหลายคน จัดไปเลยจัดหนักๆไปเลยยิงเลยนี่ อันนี้ก็ยิงดีเหมือนกัน ค่อยๆขยับเฮ้ยมาอีกไม่ตาย ไอ้พวกนั้นนอนลงมันไม่แกล้งตายมันสู้จนตัวตายเลยเอาระเบิดไปเคลียร์ นี่แน่โอเค หัวใครโผล่นี่ไปไหนหลังแอน
Clear on me.
โอ้ยเกือบยิงล็อกแล้ว โอเคทางปลอดภัยถึงสัญญาณเรียกขานใดๆในความถี่นี้โปรดตอบกลับผมด้วย
Got you in the clear, Merrick.
โค้ด 22ครับจัดการคุณเรียบร้อยเมอริก ล็อกเหรอเราจับตาดูอันมาโกอยู่นะแต่กำลังโดนยิงอยู่ทางตะวันตกของโรงแรมนี่เองรับทราบแล้วทีมเรากำลังไปกันเลย โอเคเคลียร์ทางก่อนโอเคลงไปข้างล่างเฮ้ยมีปืนให้เก็บ ด้วย
Looks like we're saving Merrick's ass again.
ดูเหมือนว่าเรากำลังช่วยเมอริกอีกคนแล้วเมอริก
All right, we regroup, then we take Almagro.
กระโดด ข้าม โอเคเรารวมกลุ่มกันใหม่แล้วเราจะยึดอันมาโก อ่ะเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงอ่ะลงน้ำเสียงฮอของใครของเราใช่ไหมเฮ้ยของมันไม่ใช่ของเราโอเคอยู่ฝั่งซ้ายไว้พวกมัน กำลังเสริมพวกมัน โอเค เคลื่อนที่มาอยู่ตรงนี้ โอเคข้างบนเนี่ยข้างล่าง เอ้ยตรงไหน หลบ ใช้ซากรถตรงนี้โอ้ดำน้ำเราไม่เห็นเลยมืดเลยนี่มันมาทางน้ำ โอ้ย มาอีกแล้วดูดิชุดลายพรางมันเหมือนชุดทหารเวียดนามเลยนี่ โอ้ยไอพวกสาพันธ์หรือเปล่านี่ ลูกไม่ค่อยดก ไม่ค่อยยิงระยะเหมาะกับระยะกลางกับระยะใกล้มากกว่าปืนนี้ นี่ระยะกลางระยะใกล้ระยะประชิด เราอยู่ที่โรงแรมอะไรนี่โอ้ยอ่านไม่ทันมัว เลดิสอะไรไม่รู้ <laughs> นี่ โอ้ยบรรจุเปลี่ยนไหม ระเบิดโอเคเคลื่อนที่แล้วไปกันได้ AI เคลื่อนที่แสดงว่าเคลียร์ <laughs> สังเกตง่ายๆ1 นาฬิกา เมอร์ลิกใจเย็นๆหน่อยเรากำลังเข้าใกล้คุณแล้ว เข้ามาจากด้านบน ลงไปข้างล่างเจอศัตรูอีกดีใจที่คุณมาร่วมกับเราเราคิดว่าคุณโชคดีแล้ว แต่โชคของคุณคงหมดลงแล้ว ยิงไปเรื่อยๆอย่าหยุดเราตามอันมาโกไปถึงโรงแรมแล้วเขายังอยู่ที่นั่น นี่เต็มเลยพวกนี้ ยิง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 เก็บปืนมาใหม่แล้วเว้ยดีขึ้นกว่าเดิมอยู่โอเค หลังที่กำบัง 11 นาฬิกาเราต้องข้ามให้ได้มีไอเดียบ้างไหมเฮ้ย ตามมา โอเค รถตรงนี้มาจอดตรงนี้พอดีรถเมล์รถทัวร์รถบัส เรียกให้ครบทุก3ชื่อเลย ลงมาข้างล่างแล้วนะ ไป จุดปะทะ2 นาฬิกา 12มันนี่ตรงนี้เยอะมาก ยิงให้ชุดไว้เอาระเบิดไปอีก มาอีกข้างบน ระยะไกล เอามุดน้ำบรรจุกระสุนมุดน้ำ <laughs> มันมาแล้วข้างรถเก๋ง ข้างรถเก๋ง ฝั่งซ้าย นี่โอ้โหไอ้นี่เนียนทำตัวเนียนไม่เห็นเหมือนกันนะนี่ มาหมดไหม นี่ไงมาอีกนี่เข้าเต็มหัวเลย ยิงทะลุในน้ำได้ มาอีกแล้ว อยู่อีกฝั่งนึง มาอีกแล้วกำลังเสริมมาอีกกระสุนเหลือเพียบเว้ย มาอีกหนึ่ง ถีบเหมือนกัน มันย้ายไปฝั่งซ้าย ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายเกิดจุดปะทะที่ฝั่งซ้ายเดี๋ยวเราจะย้ายมันก็เติมมาเลยนี่เข้าหัวเต็มเต็ม อ่ะ อยู่ข้างรถเก๋งนี่แหละ มันกลับมาอีกแล้ว โอเคเดี๋ยวเราเคลื่อนที่ต่อไปเรื่อยๆฝั่งซ้าย โอเคเรามาโอ้โหดูดิเหล็กเส้น เหล็กเส้นติดปูนโอ้ยโคตรเสียวเหมือนกันเลย <laughs> มาอีก ระวังตรงกระถางต้นไม้ โอเคเคลียร์นะ ย้ายมาขวา เข้าซ้ายเอ้ยไอ้นี่ทำเนียนหนูไหนว่าทางซ้ายเคลียร์ยังไม่เคลียร์ ตรงไหนเอ้ยมันเปิดประตูออกมาแล้วสามตัวเฮโลเข้ามาแล้วพวกเขากำลังไปรับแอนมาโก้เราต้องย้ายออกไป ยังย้ายไม่ได้ต้องเคลียร์พวกนี้ก่อน เงียบๆไปสิไอ้พวกบ้านี้ เงียบไม่ได้หรอกมันยังอยู่เฮ้ยข้างบน ลบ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  นี่ย้ายมาฝั่งซ้าย ระเบียงตรงหน้าต่าง เราต้องเคลียร์ตึกนี้แล้วผ่านมันไปให้ได้ เอเลียสเมอริกคุณอยู่กับผม อาแจ็คคุ้มกันทีม6ของเรา โอเค แบ่งหน้าที่กันเรียบร้อย ไปเฮลิคอปเตอร์ของเรามาแล้ว เอเลียสเปิดประตูหน้าที่นี่กระแทกรีบขึ้นไปวิ่งวิ่งวิ่ง กระโดด กระโดดเกาะได้แล้วเฮ้ยนี่แย่งเฮลิคอปเตอร์ของมันไม่ใช่ของเรา มายิงหนึ่ง รีบยิงสิยิงไม่โดนมันหลบ จับตัวมันมาโอ้โหโดนหมัดสวนไงต่อเฮ้ยมันชักปืนมาแล้วกด F กด F โอเคได้ปืนแล้วได้ปืนพกแล้วยิงมันซะ นี่ ไอตัวนี้เอง เรากำลังจะร่วงแล้วเกาะไว้แน่นๆเกาะไว้แน่นๆเฮลิคอปเตอร์ร่วงไม่มีพลขับพลขับตายเหรอ
Everyone good?
ทุกคนโอเคไหมสบายดีนะ เราหนักเกินไปแล้วเอเลียสผมต้องการให้คุณให้ทำอะไรให้ทำกดคลิกขวาคลิกซ้ายเชี่ยล็อกใครก็ได้จับมันไว้อุ้ยตรงบันไดนี้ ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลงกด F เพื่อดึงเพื่อนขึ้นมาอุ้ยตรงบันไดนี้รอดตัวไม่ได้แน่นอนอุ้ยนั่นไงว่าแล้ว เมอริสมันกำลังจะพังรับน้ำหนักไม่ไหวแล้วเราต้องย้ายออกไปแล้วต้องรีบไป เรากำลังทำอะไรอยู่ที่นี่เอเลียสเราไม่สามารถช่วยเขาได้ เอเลียส เราหนักเกินไป คุณต้องปล่อยเขาเอเลียสไม่โอ้โหรับน้ำหนักไม่ไหว ช่วยไม่ได้โอ้โห
So what did you do?
แล้วคุณทำอะไรต่อล่ะทีนี้
I made the hardest decision of my life.
เพราะผม ตัดสินใจที่ยากที่สุดในชีวิตผม ปล่อยเขาไปและช่วย
I let him go
คนอื่นๆไว้
and saved the others.
โอเคแล้วเจอกันใหม่ใน part ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ